วันนี้พาน้องเอิร์ธมาล้างแผลที่ขา แล้วก็มากับพี่เอล ตอนนี้ให้น้องสองคนลงกันเอง แล้วให้ไปรออยู่หน้าห้องการเงิน เรามาจอดรถ เดี๋ยวลองลงไปดูว่าพี่สาวจะดูแลน้องได้ดีขนาดไหน
Make them yours and touch directly. Open the door. Dancing like no one is watching, love and laughter. There's no time to stop. Right now, we are alive. Let's take advantage and take that dip. Walking on the street, feeling so free. Every moment is a gift you cannot see. No need to worry about tomorrow.
ใกล้จะถึงสิ่งที่น้องรอแล้ว ดูสิว่าลูกสาวจะดูแลน้องชายได้หรือเปล่า
Getting lost in the flow.
เอ๊ะดูแลน้องได้ด้วย เก่งแล้ว เก่งมาก <laughs> สาวทำภารกิจสำเร็จ อ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
<laughs> เก่งมาก หาหมอเองได้แล้ว โอเคเยี่ยมกำลังกลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย
กำลังกลับบ้านแล้วค่ะ